ท่านผู้ชมคะ ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี มีเหตุการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย หลายครั้งที่รู้สึกเหมือนมีผงเข้าตา แก้ปัญหาไม่ถูก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เชิญรับชมรายการคุยสไตล์กังฟู ที่บ้านบ้านทีวี เวลาสี่ทุ่มโดยประมาณก่อนสิคะ มีนักตอบปัญหาชีวิตชื่อดัง และหลานสาวขี้สงสัยรอท่านอยู่ หากท่านพร้อมแล้ว เชิญพบกับพวกเราได้ในเวลาต่อจากนี้ เพื่อนรักในยามสุข เพื่อนทุกข์ในยามเศร้า เขานั้นหรือคือขวัญใจคนเดิม อากังฟู ไทยเพลย์บอย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอย แล้วก็
ค่ะวิยาค่ะ พาวลวีกดนอกค่ะ
เราก็พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์
ค่ะ ค่ะ
เวลา
สี่ทุ่มโดยประมาณค่ะ
สี่ทุ่มโดยประมาณนะครับ
ใช่แล้วทางบ้านบ้านทีวีค่ะ ถ้าเป็นกล่อง พี เอส ไอ นะคะ สามารถรับชมเราได้ที่กล่อง พี เอส ไอ ช่อง เจ็ดสิบสาม แล้วก็ช่อง หนึ่งหนึ่งเจ็ด มีสองช่องเลย
ครับ
แหละ
แล้วก็แน่นอนแล้วครับทุกๆคืนนะครับพอถึงเวลาปุ๊บเราก็มีนัดกันแล้วก็มาพบกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะรายการนี้เป็นรายการพูดง่ายๆเลยมันสัพเพเหระแล้วว่างั้นดีกว่าแต่ว่า
ค่ะ
มันเราก็เน้นในเรื่อง
ในเรื่องความสัมพันธ์
ความสำคัญในเรื่องของครอบครัวปัญหาชีวิตปัญหาการใช้ชีวิตปัญหาคู่หรือว่าปัญหาเรื่อง
ค่ะ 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 ค่ะ
เพศ
ใช่ ทั้งการอยู่ร่วมกันของคนสองคนในครอบครัวในสังคมด้วยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องลูกเรื่องหลานอะไรเราก็คุยกันหมดแหละ
จริงๆนะครับ
ค่ะ
ไอ้ไอ้เราดูละครดูข่าวดูอะไรต่างๆเราดูได้ทั้งวันทั้งคืน
ค่ะ
ดูเพลงดูอะไร
ค่ะ
แต่ว่าไอ้นี่เราก็เป็นรายการที่เราพยายามที่จะนำเอาไอ้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอามาเพราะว่าถ้าพูดถึงรายการอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
ท่านคงลำบากในการที่จะไปหา
หาดูยากนะ <laughs> ค่ะ
หามันไม่มีอะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมเชื่อว่าไอ้การดำเนินรายการจัดไอ้รายการเรื่องเพศศึกษาเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ค่ะ
ที่คิดจะพูดอะไรก็พูดหรือว่าอะไรเพราะมันต้องมัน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 ต้องมีหลักการมันต้องมีประสบการณ์ของความเป็นจริง
ค่ะ ค่ะ
เผอิญผมอยู่ในสาขานี้
ค่ะ
ทำนิตยสารไทยเพย์บอยเนี่ยเกี่ยวกับเกี่ยวกับเพศศึกษาโดยตรงเลย
ค่ะ ค่ะ
มันทั้งทั้งพูดพูดถึงง่ายๆทั้งลามกทั้งสกปรกทั้งทั้งอะไรต่างๆจนกระทั่งมันก็ปนเปกันมาจนกระทั่งเป็นความรู้อะไรต่างๆมันมันก็ปนเปมาจนกระทั่ง
ค่ะ ค่ะ
ผมอยู่ในวงการนี้มาก็ห้าสิบปีได้แล้ว
ค่ะ
ทีนี้ถ้าพูดถึงถ้าพูดถึงเรื่องในในในแวดวงของเรื่องเพศศึกษาแล้ว
ค่ะ
ผมว่าใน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 บ้านเราเนี่ยสาขานี้เนี่ย
ในสาขานี้ ค่ะ
ไม่มีแล้วครับ
ค่ะ
เหลือผมน่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ผมพยายามอยู่ครับพยายามขยันหายใจแล้วก็อยู่ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้
วันนี้วันนี้ค่ะคุณอามันมีเขาเรียกว่าปัญหาจากรุ่นน้องเนี่ยที่มาปรึกษาหนูตอนแรกเนี่ยหนูคิดว่ามันน่าจะเป็นปัญหาเล็กๆแต่พอพอแตกแตกเอ่อปัญหาออกมาแล้วหนูว่าปัญหามันไม่เล็กค่ะคุณอา
อืมอืมอืม
ด้วยความที่น้องหนูเนี่ยเป็น เอ็ม ซี เป็นผู้ชายนะคะเขามาปรึกษาหนูว่าพี่พิยาครับแฟนผมเนี่ยไม่รักผมหรือเปล่าครับทำไมเขาถึงบอกให้ผมว่า ให้ผมไปหาหาซื้อกินได้หมายถึงว่าไปใช้บริการไปซื้อบริการกินได้ไปซื้อผู้หญิงมาแบบมีอะไรด้วยได้
คือคือคือในเรื่องราวเหล่านี้นะครับ
เขาเลยบอกเขาไม่รักผมหรือเปล่า
มันมันไม่ใช่
ค่ะ
คนเราต้องรู้จักในการแยกแยะแล้วก็แบ่ง
ค่ะแต่หนูบอกอุ้ยผู้หญิงนี่ใจกว้างมากเลยนะถือว่าเขารักน้องมากนะหนูว่า
บางคน
ค่ะ
มันมีความรักเนี่ยเกิดจากว่าเฮ้ยถูกชะตา
ค่ะ ค่ะ
อยากอยู่ด้วย
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อยากสัมผัสด้วยแต่บางคนเนี่ย
ค่ะ
บางคู่เนี่ย
ค่ะ
อยู่ด้วยเซ็ก
ค่ะ
อยู่แล้วมีอารมณ์ในการที่จะร่วมในการที่จะอะไรต่างๆไอ้ไอ้ไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมบอกเลยครับมันขึ้นอยู่ที่อารมณ์ของคนเรา
ค่ะ
เป็นหลัก มันไม่ใช่ว่าใช่ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยถ้าคบกันเนี่ยมันต้องมีเซ็กเข้ามาเกี่ยว
ค่ะ มันก็ต้องมีบ้าง
ต้องมีแต่ทีนี้ว่าบางคู่
ค่ะ ค่ะ
มัน แล้วแต่ตัวบุคคลนะ บางทีผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
อาจจะถูกอบรม ถูกสั่งสอน
ค่ะ
ถูกครอบงำเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีแล้วถูกจิ้มถูกชอนถูกชัย
ค่ะ ค่ะ
ถูกบงการให้มีอารมณ์ในความรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนั้นไม่ดีนะสิ่งนี้ไม่ดีนะแล้วก็จดจำเอามาเป็นนั้น
ค่ะ ค่ะ
อย่างสมัยก่อนเห็นไหมครับ
ค่ะ
อย่างสมัยก่อน
ค่ะ
สังคมบ้านเราเนี่ย บ้านเรานะครับ
ค่ะ
เมื่อสมัยสักสี่ห้าสิบปีก่อน
ค่ะ
ไม่มีหรอกครับไอ้การจูบปากกัน
อืม
มันจูบไงอ่ะกินหมากซะดำปื๋อเลย
ค่ะ <laughs> แค่เดินจูงมือก็ยังไม่มีเนาะ
<laughs> มันมันมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของบ้านเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะ มัน ไม่มีการจูบปากกัน
ค่ะ
แม้แต่ถ้าอย่างน้องมิยาบอกว่าจูบจูงมือกัน
เดินจูงมืออ่ะเดินจูงมือ
เดินจูงมือกันนะมันต้องตาเฒ่ายายเฒ่า
อ่า
การหลง
ค่ะ
การหลงทาง
เดี๋ยวหาย
<laughs> ทีนี้ถ้าหนุ่มสาวจูงกันเนี่ย
<chuckles> ค่ะประเจิดประเจ้อ
มันบ่งบอกไม่ไม่มันเป็นการบ่งบอกอย่างสมัยเนี้ยมันเป็นการบ่งบอกว่าเอ้ยฉันรักเธอนะ
ค่ะ ค่ะ
ฉันห่วงใยเธอนะอะไรนะออกในลักษณะนั้น
กลัวหาย
มากกว่าไอ้ไอ้ไอ้หายไม่กลัวหรอกไอ้หายไม่กลัวแต่ทีนี้
<chuckles> <chuckles> ค่ะ
มันแล้วแต่เนี่ย ถ้าสมัยก่อนเนี่ย ถ้าจะพูด บัตรสีบัตรเถลิงคำอะไร
ค่ะ ค่ะ
แบบแบบอะไรพูดไม่ได้
หยอดหยอดกันนิดนิดหน่อยหน่อยๆก็ไม่ได้อืม
ไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้แต่สมัยนี้เห็นมันตะโกนข้ามกันโว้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 อะไรต่างๆอะไร
<chuckles> ค่ะ
มันอยู่ที่ยุคสมัย
ค่ะ
ไอ้ความไอ้อย่างที่น้องมิยาบอกว่า
ค่ะ
เขาอนุญาต ให้ออกไปหาซื้ออะไร
ค่ะ
คือคนบางคนเนี่ยว่ามันอาจจะเป็นคนที่ใจกว้าง
หนูถามหนูถามเจาะไปนะคุณอาหนูถามเจาะไปว่าเอาอย่างนี้พี่ถามว่าที่เขาบอกให้สามารถไปซื้อกินได้เนี่ยเรื่องบนเตียงมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
บางคน อืม
เออเขาบอกว่าก็เวลาที่มีอะไรกันนะผู้หญิงเขาชอบบอกผมว่าเขาเจ็บ
ก็ก็มันนี่นี่กำลังจะพูดอยู่ไง
น่ะ เออ
กำลังจะพูดอยู่ว่า
ค่ะ
ถ้าในลักษณะที่เจอปัญหาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันต้องหาข้อมูล
ค่ะ ค่ะ
หาข้อมูลว่าหนึ่ง
สาเหตุมัน
ความสัมพันธ์
น่าจะมาจากอะไรใช่
บนเตียง
ค่ะ
มีความสมดุลกันไหม
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
บางที คือถ้าพูดง่ายๆเลยเนี่ยในลักษณะของ สังคมบ้านเราเนี่ย
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่จะ
ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่แท้จริงนะ
ค่ะค่ะ
ในการในการที่จะ มีเพศสัมพันธ์กันปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
โดยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผู้หญิง
ค่ะ
ฝ่ายหญิง ก็จะต้องมีอารมณ์
ร่วม
ร่วม
ค่ะ
ฝ่ายชาย ก็ต้องมีอารมณ์กระสัน
ก็ต้องเล้าลมเขา
เพราะว่า
อืม
ไอ้การมีอารมณ์ร่วมกับการมีอารมณ์กระสันเนี่ย
ค่ะ
ฝ่ายหญิง จะมีการปล่อยน้ำหล่อลื่น
น้ำหล่อลื่น ค่ะ
ออกมาเพื่อ
ค่ะ
ในการที่จะชโลม
ค่ะ
เพื่อในการที่จะให้การเสียดสีมัน
มันน้อยลงค่ะ
ลื่นไหลลื่นไหล
อืม
ฝ่ายชาย ไอ้ความกระสัน
ค่ะ
มันจะทำให้อวัยวะเพศแข็งตัว
ค่ะ
แน่นอนอ่ะถ้าผู้ชายเนี่ยถ้าอยากแค่ไหนมีอารมณ์แค่ไหน
ค่ะ
ถ้าอวัยวะเพศไม่แข็งตัว
ค่ะ
มันทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
นี่ไงทีนี้
อืม
มันถึงบอกว่าไอ้ปัญหาตรงนี้
ค่ะ
มันต้องหาก่อนว่าความสมดุลบนเตียงเนี่ยมันสมดุลกันไหม
ค่ะ
ทีนี้ถ้าในกรณีที่ว่าอาจจะบางที เจ็บ
ค่ะ
ไอ้การเจ็บนี่มันมันได้สองสองทางก็คือหนึ่งฝ่ายชายอาจจะเขาเรียกว่า
ค่ะ เราลมน้อย
ไม่เป็นมวย ไม่เป็นมวยคือ
อืม มาถึงก็จะเสียบอย่างเดียวเลย
ขึ้นไปถึง ขึ้นไปถึงอย่างชกมวยเนี่ยขึ้นไปถึงมันต้องไหว้ครูก่อน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ไอ้การไหว้ครูเนี่ยมันก็เหมือนกับจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเอ็กซ์ไซส์
ค่ะวอร์มวอร์ม
ในการที่จะวอร์มร่างกายวอร์มแขนขาให้มันให้มันขยับ
ยืดเส้นยืดสาย
ทีนี้
ค่ะ
ไอ้การที่จะมีเพศสัมพันธ์กันปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
มันอย่างน้อยที่สุดเนี่ยต้องมีการกระตุ้น
อืม
ปลุกเร้า
ค่ะ
ให้เกิดอารมณ์
ค่ะ
เพราะพอถ้าเกิดอารมณ์ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีสารหลั่ง
ค่ะ
สารหล่อลื่นในการหลั่ง
ค่ะ
มันก็จะช่วยฮะทีนี้ถ้าในกรณีอย่างนี้คือบางทีฝ่ายหญิง
ค่ะ
อาจจะเกิดอาการเจ็บ
ค่ะ
เจ็บเพราะว่า อารมณ์
ค่ะ ยังมาไม่เต็มที่
ไม่ได้ยังไม่ได้สุขสุขงอม
ค่ะ
แล้วฝ่ายชายรีบปฏิบัติการ มันก็ทุกครั้ง
อืม
มันเพราะถ้าเจ็บครั้งแรกปุ๊บเนี่ย
ค่ะ ก็จะไม่อยากแล้วอ่ะ
พอครั้งที่สองปุ๊บเนี่ย พอเริ่มต้นที่จะคิดว่าจะมีเซ็กปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ผู้หญิงจะนึกทันทีว่าฉันเจ็บไหม
เออเดี๋ยวจะเจ็บแน่เลย มันก็แบบ
ใช่ไหมทีนี้มันมันไม่ได้มันไม่ได้ปรับอารมณ์ตัวเองให้มันลื่นไหล
คิดฝังหัวไปเลยทีนี้ ใช่ค่ะ
มันก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันเจ็บ
ค่ะ
ผู้หญิงเยอะๆนะครับ ที่สมัยก่อน
เข็ดการมีเซ็กเพราะอย่างเงี้ย
ผู้หญิงเยอะๆในสมัยก่อนนะแต่ในสมัยนี้ไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
ในสมัยก่อนเนี่ยการที่จะมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ
ส่วนมากแล้วก็จะอยู่ในพิธีกรรมของการที่จะแต่งงาน
อื
แล้วมีคู่ครองที่แท้จริง
ม ค่ะ
นั่นเขาผู้หญิงถึงจะยอม
ค่ะ
ให้มีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
มันไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้มันมันมันทันสมัยมันมันรู้เรื่องอะไร
ลองกันเองแล้ว
ในมือถือในอะไรต่างๆมันมีตัวอย่างมันมีอะไรไอ้นั่นมันมันมันปลุกเราได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในกรณีอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ฝ่ายชายเนี่ย ฝ่ายชายเนี่ย
ค่ะ
อาจจะผิดพลาด
อืม
ในการที่จะ ไม่มีลีลาไม่มีการปลุกเร้าก่อน
อื
พอการเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ย
ม ค่ะ
ถ้ามันผิดพลาดปุ๊บเนี่ย
ก็เหมือนติดกระดุมเม็ดแรกผิด
ใช่
อืม
พอผิดพลาดปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ฝ่ายหญิงจะจดจำทันที
อ่าใช่
แล้วพอต่อไปเนี่ยพอจะมีเซ็กปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันกลัวเจ็บอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยมีการระบายกันมาไปซื้อกินก็ได้อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อผ่อนตัวเองแต่ไอ้ความรัก
ค่ะค่ะ อืม ก็รัก
มันยังเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อืมถ้าไม่รักก็คงให้เลิกไปแล้วล่ะเนาะอืม
ใช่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  อันนี้เนี่ยเนี่ยต้องต้องพิจารณานะครับ
อืม
แล้วก็แต่ว่า
มันก็มีอีกเคสหนึ่ง
ถ้าพูดถึง ถ้าพูดถึงถ้าเคสนี้
ค่ะ
ถ้า ปรับปรุงตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็เริ่มต้นใหม่
มันยังมีวิธีแก้ไขอยู่
ยังทันไม่สายไม่สาย
ค่ะแต่เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องนี้กันต่อในช่วงหน้าดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการก่อนสักครู่เดี๋ยวมาพบกับช่วงต่อไปค่ะ
พักสักครู่ครับ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
สวัสดีครับ ผมกังฟูไทยเพย์บอย วันนี้อยากนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องกาแฟในการที่จะได้ช่วยในการเสริมสมรรถภาพทางเพศของคุณผู้ชายโดยตรงเลย ยืนยันนะครับ เป็นกาแฟที่สุดยอดจริงๆของในขบวนการกาแฟทั่วๆไป เพราะมันมีส่วนผสมส่วนผสม สมุนไพรทั้งหมดในการที่จะช่วยในการฟื้นฟูเสริมสร้างสมรรถใครที่อ่อนแอไม่ค่อยมีพลังไม่ค่อยแข็งแกร่งไม่ค่อยมีความอึดความทนอะไรต่างๆแล้วกาแฟกังฟูตัวนี้ แค่ชงหนึ่งซองนะครับดื่มก่อนสักครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง นะครับจะทำให้ท่านเนี่ย มีการสร้างพลังตัวเองแล้วมี power ในการสูงในในในสมรรถภาพตอนนั้นเลยนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับกาแฟกังฟู สามกล่องแถมหนึ่งกล่องในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท สามกล่องแถมหนึ่งกล่องนะครับตกแล้วกล่องนึงตกสี่ร้อยกว่าบาทหนึ่งกล่องมีสิบซองเท่านี้ครับถ้าสนใจนะครับถ้าสนใจหรือว่าใส่ใจกับ สุขภาพของตัวเรานะครับที่มันตกต่ำมันด้อยลงไปแล้วต้องเสริมนะครับ โทรที่เบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ดเบอร์นี้นะครับโทรได้ตลอดเวลาครับแล้วกังฟูจะเป็นคนรับเองแล้วก็มีอะไรที่จะสนใจสอบถามหรือว่าข้องใจอะไรถามกับกังฟูได้โดยตรงเลยอย่าลืมนะครับกาแฟกังฟู
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
ค่ะ กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ
นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟู ดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะดีเจบิยาค่ะ
เป็นช่วงที่สองของรายการนะครับ
เป็นช่วงที่สองแล้ว ค่ะ
ช่วงแรกสี่ทุ่มโดยประมาณ
ค่ะ
ที่ผมต้องบอกว่าเป็นช่วงที่สองเพราะว่าบางท่านอาจจะเปิดมา
ค่ะ
อยู่ในช่วงที่สองแล้วบางทีดูเอ๊ะอะไรวะรายการนี้เอ๊ะแค่แค่สิบนาทีสิบห้านาทีเท่านั้นเอง
ค่ะ มาแป๊บเดียวเองไปแล้ว <laughs> แป๊บเดียวเอง ค่ะ
สี่ทุ่ม เปิดได้เลยครับดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับแล้วนี่ครับแล้วนี่เป็นช่วงที่สอง
ค่ะ ค่ะเราสองคนก็จะมา standby รอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ ที่บ้านบ้านทีวี
แล้วทุกวันนี้นะครับ แล้วทุกวันนี้
ค่ะ
โควิดเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้สถานการณ์ วงจรชีวิตของคนเราเปลี่ยนแปลง
ค่ะ เปลี่ยนไปมาก
ไม่ว่าหนุ่ม หรือแก่
ค่ะ
หรือสูงอายุ
ค่ะ
มันเปลี่ยนแปลง มันมันจน เรียกว่า
การใช้ชีวิตเปลี่ยนไปแบบ
การใช้ชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยน
มากๆอ่ะ อืม ค่ะ
อันนี้คือเรื่องจริง
ค่ะ
ทีนี้ ในส่วนมากเนี่ยพอคนสูงอายุปุ๊บเนี่ย ในเรื่อง ไหนจะต้องระวัง
ค่ะ
ไอ้เรื่องโควิด
โรคประจำตัวอีก
โรคประจำตัวอะไรต่างๆมันทำให้นะครับคนสูงวัยเนี่ย
ค่ะ
ไอ้อารมณ์ คนสูงวัยเนี่ย อารมณ์
ค่ะ
ของของของทางเพศเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่
ค่ะ
ให้อายุหนึ่งร้อยปี
ค่ะ
ก็ยังมีอารมณ์อยู่นะครับ
อืม
เพียงแต่ได้หรือไม่ได้
ค่ะ
ในการที่จะปฏิบัติ
ค่ะ
อารมณ์เนี่ยมันมีอยู่แล้วก็
ค่ะ
ไอ้อารมณ์นี่เหมือนกับอะไร ถ้าคุณหิว
ค่ะ
คุณอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีคุณก็ยังหิวนี่คืออารมณ์นี่คืออารมณ์
หัวคิดได้ ค่ะ
ถ้า คุณโกรธ
ค่ะ
ให้หนึ่งร้อยยี่สิบปีคุณก็ยังโกรธอยู่
ค่ะ
ถ้าคุณหัวเราะหนึ่งร้อยยี่สิบปีคุณก็หัวเราะนั่นคืออารมณ์
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้อารมณ์ทางเพศเนี่ยมันคืออารมณ์เหมือนกันหิว
ค่ะ
ง่วงอะไรต่างๆอะไรเหมือนกันหมด
อืม
เพียงแต่ว่าได้หรือไม่ได้
หัวคิดได้ร่างกายตอบสนองหรือเปล่าอืม
ใช่ใช่ใช่อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นในส่วนในส่วนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
บางทีเนี่ยไอ้ความหวาดกลัวความหวาดวิตก
ค่ะ
มันไปบดบังซะ
อ
มันืไปทำให้อารมณ์หรือความต้องการความรู้สึกอะไรมันเพราะมันก็เหมือนกับเอ้ยอยากจะกินไอ้นั่น
ม ค่ะ
อยากจะกินไอ้นี่แต่ไม่เอานะมันออกไปแล้วเดี๋ยวไปเจอโควิดอะไรเห็นไหมทำให้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนแปลงความต้องการ
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่ไงมันมันบอกว่าการพัฒนาของของของเรื่องเวลาของเรื่องจังหวะของชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปหมด
ค่ะ ค่ะ
ไอ้อันนี้คือเรื่องจริง
อืม
แล้วบางทีนะ
ค่ะ
ผมผมผมจะใช้ในปัจจุบันนี้นะ
ค่ะ
ที่บอกว่าเอ้ยดี คนบางคนบอกว่าดี คู่สามีภรรยาจะได้ ไม่ไม่ไม่ต้องมีเวลาอยู่ด้วยกันไอ้ยิ่งมีเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย
มีเวลาด้วยกันมาก ยิ่งทะเลาะกันมาก
ไอ้อารมณ์ไอ้อารมณ์ไอ้ความรู้สึกเนี่ย
ค่ะ
มันยิ่งหนืด
อืม
เพราะว่าเออถ้าถ้า ไม่ได้เจอกันสักสองสามวัน
ค่ะ
หรือว่าไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กันสักสองสามวัน
ค่ะ
นะมันมันก็กระตุ้นปลุกเรา
อืม
ไอ้นี่นอนนอนนอนกลนกันคือคาคือคาอยู่กับที่อยู่อย่างนั้นแล้วกลนกันอยู่ทุกวันอย่างนั้น
<chuckles> ค่ะ
ไอ้อารมณ์ไอ้ความรู้สึกมัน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 
อืม
ความชินชาไง
ค่ะ
ความเคยชินไง
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
มันก็เหมือนกับเราเรากินอะไรอร่อย
ค่ะ พอกินบ่อยๆมันก็เริ่มจะแบบก็ชิน
ใช่ไหม เออก็เหมือนกับตอนนี้กำลังดังเนี้ยข้าวเหนียวมะม่วงเนี้ยเอ้ามื้อนี้กิน
ค่ะกินทุกวัน
แล้วผมถามว่าเย็นนี้คุณจะกินอีกไหม
<chuckles>
มันมันมันรสมันติดติดอยู่ตรงปากแล้วมันไม่อยากกินแล้วอะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นปลาเลือนี้ปลาเรื่องนี้อาจจะกิน
อื
ก็นี่ไงเพราะฉะนั้นไอ้อารมณ์ไอ้ความรู้สึกตรงนี้เนี่ย
ม ค่ะ
มันก็ดีอย่างหนึ่ง ที่ความปลอดภัยอะไรต่างๆอะไรมันอยู่ด้วยกันน่ะจริงแต่ว่ามันไม่ได้สนุกสนานเหมือนเมื่อก่อน
ค่ะค่ะ อืม
ความเคยชินไง
ค่ะ
ความจำเจซ้ำซากอยู่ตรงนั้นไง
ค่ะ
ทีนี้คนสูงอายุก็เหมือนกัน พอคนสูงอายุปุ๊บเนี่ยมาพะวง
ค่ะ
คนสูงอายุเนี่ยไอ้เรื่องความพะวงเนี่ยมีมากกว่าหนุ่มสาวหนุ่มสาวบางทียังคิดเรื่องอื่นยังคิดไปโน่นไปนี่นะ
ค่ะ
แต่ไอ้คนที่สูงอายุปุ๊บเนี่ยมันมักจะคิดเลยคิดใกล้ตัว
ค่ะ
ไอ้ห่วงลูกห่วงหลานห่วงโน่นห่วงนี่ห่วงแค่เนี้ยอยู่อยู่วนอยู่แค่เนี้ย
อืม ค่ะอยู่วงเนี่ยแหละ
อืมไม่ได้คิดไกล
ค่ะ
แต่ถ้าหนุ่มๆสาวๆเนี่ยคิดไปถึงเชียงใหม่คิดไปถึงเบตงคิดไปถึงนั่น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 อย่างนั้นกระจายเพราะฉะนั้นถึงบอกว่ามันก็ดีอย่าง
อืม ค่ะ
แล้วก็เสียอย่างหนึ่ง
ค่ะ
แต่ในลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยผมบอกเลย อย่างไรก็ตาม
ค่ะ
ควรจะสร้างสุขภาพ
ที่แข็งแรง
ให้แข็งแรง
ค่ะ
อาหารการกินไม่จำเป็นว่าจะต้องกินดีขนาดโอ้โหเลิศเลอเรื่ออะไรใช่ไหมผักรั้วผักอะไร
ค่ะ
ไอ้ผักที่มันถูกๆอะไรมันก็คือผักอะมันก็วิตามินมันก็ใกล้เคียงกัน
ค่ะ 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 แค่เลือกกินสิ่งที่มีประโยชน์ให้กับร่างกายอืม
ใช่ใช่ มันไม่ต้องไป
พยายามให้ครบห้าหมู่แค่นั้นก็พอแล้ว
มันไม่ต้องไปไปคิดไปไปเรียกไอ้ไอ้อะไรแก๊ปไปเรียกอะไรไปซื้อ
<laughs>
อาหารดีๆมาไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ค่ะ โอ้ยสตาร์ทแพงอยู่เด้อ
แล้วตอนนี้อยากจะบอกนะครับอยากจะบอกนิดนึง
ค่ะ
เงิน
ค่ะ
สำคัญที่สุดตอนนี้
ค่ะ
ถ้าคุณมีเงินอยู่ในกระเป๋า
ค่ะ
มีเท่าไหร่
ยังไงก็ไม่อด
พยายาม ให้มันอยู่ให้นานที่สุด
ค่ะ
อย่าใช้จ่าย อย่าใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะคุณยังต้องห่วง การใช้จ่ายข้างหน้าเนี่ยวันวันข้างหน้าพรุ่งนี้ปรืนนี้ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะ ว่าสถานการณ์มันจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหนแบบเนี้ย
แล้ว อยู่ยา
ค่ะ
ค่ารักษา
ค่ะ
ต่างๆเพราะตอนนี้บอกว่าใครจะไปยืมเงินใครเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วอะเพราะเขาก็เอาตัวเขา
ไม่มี ค่ะ
เขาก็เอาตัวเขาจะไม่รอดอยู่แล้วแล้วจะให้เรายืมได้อย่างไร
ค่ะ
มันไม่เหมือนเมื่อตอน
ขนาดคนที่เคยยืมเราไปไปทวงยังไม่ได้เลย
ไม่เหมือนตอนที่เศรษฐกิจดีๆ
<laughs> ค่ะ
มันก็มีเงินเหลือเฟือมันก็ยืมกันได้อะไรกันได้มันมันมันแน่นอน
ค่ะ
ในความรู้สึกจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
คือก่อนอื่นนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุด
ค่ะ
เท่ากับว่าเราเซฟเงินในกระเป๋าของเราด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมดูแลรักษาสุขภาพเนี่ยเช่นอาหารการกินหรือว่าการการที่จะใช้ชีวิตประจำวันยังไงอะไรพยายาม
ค่ะ ค่ะ เลือกซื้อแต่ของที่จำเป็น
ทำ ใช่ใช่ใช่ตอนนี้สำคัญนะครับอันนี้สำคัญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้เรื่อง ไอ้ไอ้เรื่องการใช้การเสพสุข ที่อยู่ในบ้านเนี่ย
ค่ะ
ขอให้มีแต่เสียงหัวเราะเท่านั้นเองอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสอย่าไปอะไรกับมัน
อืม ค่ะ
มัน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 ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำให้ครอบครัวเราเนี่ย มันมีความสุข
ค่ะ
อืม มันเราเราอย่าไปเพราะสถานการณ์อย่างนี้ ทุกคนเครียดอยู่แล้วเห็นไหมฮะ
ยิ่งเครียดยิ่งไปกันใหญ่
แล้วก็กลัวโควิดไง
ค่ะ
กลัวโควิดกลัวโน่นกลัวนี่
ค่ะ
แล้ว ไอ้ที่จะให้ความสุขกับครอบครัวกับ การอยู่ร่วมด้วยกันเนี่ย
ถ้าต่างต่างคนต่างกลัวต่างคนต่างระแวงกันไปหมดก็ไปกันใหญ่เลย
เออมันมันมันระแวงมันหายกันไปหมด
ค่ะใช
พยายามทำ
่
ในส่วนที่ ในในครอบครัวเนี่ยให้มันมีความสุขก่อนเพราะเราออกไปไหนไม่ได้เราทำครอบครัวเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่เรื่องการสร้างความสุขคุณอา
ข้อสำคัญ ข้อสำคัญ
ค่ะ
คือดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเราให้ดี
ค่ะ
แน่นอนครับ ผมกล้าพูดเลยนะครับ
ค่ะ
การที่เราจะดูแลรักษาสุขภาพแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไปฟิตเนสไปเล่นกล้ามไปอะไรต่างๆมันก็ต้องมีตัวเสริมตัวช่วย
ค่ะ
ถ้าตัวเสริมตัวช่วยผมขอแนะนำเลยครับ Double Max Plus ตัวนี้
เป็นแม็กพลัสค่ะ
เพราะมันเป็นสมุนไพรทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ตัวผมเองได้สัมผัสได้ได้ทานได้ได้กินได้ใช้กับมันอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ
Double Max Plus มันนอกจากจะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
นะมีพลังแล้ว สุขภาพ มันฟื้นฟูมันตื่นตัวมันมันทำให้มันทำให้ ไอการการการที่จะเสริมสร้าง
ค่ะ
ไอสมรรถภาพตรงเนี้ยมันสุด ยอดจริงๆเลย
ช่วยเรื่องต่อมลูกหมากด้วยตัวนี้
ใช่
ค่ะ
Double Max Plus นะครับท่านใดที่มีปัญหาไม่ค่อยตื่นตัวไม่ค่อยแข็งตัวไม่ค่อยสู้ไม่ค่อยอึดไม่ค่อยทนไม่ค่อยอะไรต่างๆอะไรเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
คุณต้องรู้จักในการเสริม
ค่ะ
อย่าเอาแต่ใจคิดว่าเฮ้ยฉันได้ฉันสู้ฉันอึดฉันทนไม่ได้ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันอยู่ระบบภายใน Double Max Plus ตัวนี้ผมกล้าพูดเลยครับแล้วช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยครับ
ค่ะโปรโมชั่นพิเศษฉลอง สิบเอ็ด ปีแล้วเนาะเข้า สิบเอ็ด ปีแล้ว Double Max Plus นะคะหนึ่งกระปุกแบบนี้เป็นกระปุกใหญ่นะคะมี หกสิบ แคปซูลทานได้ สอง เดือนนะคะแถมมากับเป็นตัวพกพานะคะแบบนี้ฉบับพกพาแบบนี้นะคะให้ไป สอง แพ็คใน หนึ่ง แพ็คเนี่ยมี สี่ แคปซูลนะคะเป็นได้ แปด แคปซูลนะคะ
เอาไว้พกพาออกนอกสถานที่
ออกนอกสถานที่เนาะแล้วก็ยังจะมีเป็น ดี บี เอ็ม พี สูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีตัวนี้นะคะให้ไปอีก สาม หลอดเลยนะคะ
แล้วก็ยังมีน้ำหอม
มีน้ำหอมฟีโรโมน
ให้ให้อีกนะครับ
ค่ะอีกหนึ่งด้วย
แล้วเราก็จะพยายามแต่ว่าทั้งหมดนี้นะครับ
ค่ะ
ไอ้ของแถมเนี่ยมันเป็นการฉลอง
สมนาคุณ
สมนาคุณฉลองครบรอบสิบเอ็ดปีแต่หัวใจมันจริงๆคือ
ค่ะ
Double Max ที่จะทำให้คุณเนี่ย
กระปุกหกสิบแคปซูล
เป็นสุภาพบุรุษที่แข็งแกร่งแล้วก็เป็นชายชาตรีอย่างนี้ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างผมเนี่ยผมคืนละหนึ่งแคปซูลเจ็ดสิบหกแล้วครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังร่างกายก็ยังบึกบักยังนั่นอยู่
ตัวนี้เขาใช้ร่วมกับ
ไม่อยากจะคุยเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยโมหรือเปล่า
<laughs> ตัวนี้เขาใช้ร่วมกับยาโรงพยาบาลได้ด้วยเนาะ
อันนี้ ได้เซตนี้นะครับ
ค่ะสุดคุ้ม
สองพันสองร้อย บาท
ค่ะ
หกสิบ แคปซูล
ค่ะให้หมดนี้เลย
เอาไว้ทานเถอะครับรับรองว่าร่างกายท่านจะแข็งแรงแล้วท่านจะมีสมรรถภาพที่หรือว่าหรือว่า
ค่ะ ค่ะ ลองก็ได้กระปุกเล็กก็มีนะคะสามสิบแคปซูล
ถ้าคิดว่านะครับจะใช้ตัวสามสิบแคปซูลก็ได้ครับ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทก็แถม
ค่ะ มีของแถมเช่นเดียวกัน
สูตรน้ำสองหลอดแล้วก็
ค่ะ
พกพาหนึ่งแผง
ค่ะ
นะครับ
ของแถมถามคุณอาได้หลังไมค์เนาะ
ครับสนใจ สั่งซื้อได้
เบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้ว
เบอร์โทร เบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่แหละครับติดต่อกับกังฟูโดยตรงเลยติดต่อกับผมโดยตรงเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะหรือว่าร่วมส่งคำถามเข้ามาในรายการก็ได้กับคุณอาโดยตรงนะคะ
นะครับ ได้ ได้ ครับ
ค่ะแล้วก็ช่วงสุดท้ายนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านสำหรับทุกๆการติดตามโดยที่มาอยู่กับเราทางบ้านบ้านทีวีค่ะ
ยังไงก็ฝากให้ใส่ใจดูแลรักษาสุขภาพสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วคืนนี้ นอนหลับแล้วก็ฝันดี ขอให้มีความสุขครับ
ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะบิยานะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำกาแฟที่เหมาะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้ชายที่สูงอายุแล้วนะคะ มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพนะคะ แล้วก็เรื่องต่อมลูกหมากเนาะตัวนี้นะคะจะเป็นกาแฟบำรุงสุขภาพนะคะ เป็นกาแฟสมุนไพรนะคะผลิตภัณฑ์จากคุณอากังฟูของเรานี่เองนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นกาแฟสมุนไพรบำรุงสุขภาพ แล้วก็ช่วยเรื่องต่อมลูกหมาก แล้วก็ช่วยเรื่องปัญหาสมรรถภาพนะคะเพราะว่าผู้ชายเนี่ยพอสูงอายุขึ้นมาแล้วต้องมีปัญหาพวกนี้แน่นอนนะคะแน่นอนแหละว่า พอตอนที่ช่วงเป็นวัยรุ่นก็ พลังเยอะแรงเยอะเออของมีเยอะเนาะปล่อยไปใช้ไปหมดแล้วก็ไม่ได้เพิ่มเติมไม่ได้เขาเรียกว่า ซ่อมแซมเนาะก็จะสึกหรอไปตามกาลเวลานะคะ ถ้านั้นใครที่กำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่นะคะ ก็นี่เลยตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์นะคะ ใช้เขาเรียกว่าแบรนด์ของคุณอากังฟูตัวนี้เลยการันตีนะคะ ด้านในก็จะประกอบไปด้วยเป็นกาแฟนะคะ เป็นซองแบบนี้ เป็นซองแบบนี้สิบซองนะคะหนึ่งกล่องราคาหกร้อยบาทนะคะหนึ่งกล่องหกร้อยบาท แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้ก็จะเป็นสามกล่องแถมหนึ่งกล่องนะคะ เบอร์โทรก็ติดต่อโดยตรงกับคุณอาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด นะคะ คุณอากังฟูไทยเพย์บอยก็ใครที่ อยากจะสั่งผลิตภัณฑ์ก็โทรสอบถามได้โดยตรงหรือว่า add ไลน์ไปก็ได้นะคะ ตอนนี้คุณอา standby รอรับอยู่ออเดอร์ คือจะบอกว่าช่วงโควิดเนี่ย ปัญหาปากท้องก็สำคัญ แต่ว่าปัญหาเรื่องสมรรถภาพก็ลืมไม่ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้คุณผู้ชายทุกๆคนนะคะ ให้มีสมรรถภาพที่แข็งแรงนะคะเพื่อคู่ของคุณนะคะ นี่เลย กาแฟกังฟู